สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ พ้อกับแม่น้องหมวยตอนเช้าๆค่ะพี่น้องกับน้องฟ้าเดียค่ะ น้องฟ้าเดียสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะกินข้าวค่ะ
ทำอะไรลูก กินข้าวค่ะ แม่หมวยกลับมายัง
ยังค่ะ
แม่หมวยกลับมายังค่ะ พี่น้องยังบ่กลับมาคิดฮอดแม่หมวยบ่นี่
คิดค่ะ
พูดเสียงดังสิ
คิดค่ะ
คิดค่ะ จะไปโรงเรียนแล้วค่ะพี่น้องมื้อนี้คุณยายมาแต่งตัวให้นะคะ ส่วนสมหมวยเพิ่นก็ยังบ่กลับนะคะ พี่น้อง ยังบ่กลับไปตั้งเมื่อวานนะคะ มื้อนี้คุณตากับคุณยายสิลองแวะไปเบิ่งว่าเพิ่นไปอยู่ไสคุณตาคุณยายเพิ่นก็ขี่ซาเล้งไปสิไปนานะคะ ไปฮ้อนลำมันปลูก แต่ก็ต้องแวะนำหาหลานสาวก่อน คุณแม่ก็รอส่งน้องฟ้าเดียไปโรงเรียนแล้วก็เฮ็ดฟาร์มอยู่เรือนเนาะพี่น้องบ่รู้ว่าคุณยายสิไปพ้อบ่ พอโทรไปนางก็บ่รับสายนะคะ ไปแต่เมื่อวานเท่าเดี๋ยวนี้ก็บ่รู้ว่านางคิดจั่งใดนะคะ คุณยายก็เลยสิลองไปตามเบิ่งหาเบิ่งว่านางอยู่ไสอยู่บ้านที่นางเคยไปบ่หมู่พวกที่นางเคยไปบ่ คันแม่นพ้อนางก็จั่งสิเอานางออกไปไร่ไปนานำนะคะคันบ่พ้อก็ค่อยว่ากันใหม่อีกเที่ยหนึ่งเพราะโทรไปนางบ่รับสายจั่งซี้ล่ะพี่น้องฮ้อนสิดีก็บ่ดีสิเซาก็บ่เซามันเฮ็ดให้ครอบครัวทุกข์ใจนะคะเฮ็ดให้ลูกที่คิดว่าแม่สิหยุดได้มันก็หยุดบ่ได้ลูกก็คิดฮอดแม่ชีวิตของคนที่ว่าเคยเป็นทาสยาเสพติดมันก็เลิกยากมันก็อยู่ที่ใจถ้าใจบ่แข็งพอมันก็เลิกบ่ได้มันอยู่ที่ใจเขาที่ว่าสิแข็งพอบ่ครอบครัวก็ซอยได้เท่าที่ซอยได้นะคะนางก็ดีขึ้นมาหลายเติบแล้วดีขึ้นมาหลายเติบแล้วแต่ว่าก็บ่คิดสิเลิกบ่คิดสิเซามีโอกาสก็ออกไปคือเก่าสิให้เราเฝ้าทุกวินาทีมันก็เป็นไปบ่ได้เพราะว่าเราก็ต้องทำมาหากินนะสิมานั่งเฝ้านางเบิดมื้อไปขี้ไปเยี่ยวบ่ได้ยิ่งย่อไปไสก็บ่ได้ยอบแต่บาดเราเผลอมันก็เฮ็ดบ่ได้มันบ่แม่นต้องมานั่งเฝ้าตลอดเวลาขนาดนั้นนะคะเราก็ต้องมีเหตุการณ์เหตุงานเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มาเฝ้าแต่กันก็บ่ได้กินหยังพี่น้องหลายชีวิตที่ต้องดูแลเนาะก็เลยมาอัปเดตสู่ฟังว่าณเช้าวันใหม่ก็ยังบ่กลับมานะคะพี่น้องเป็นคุณตาคุณยายสิไปนาฮ้อนลำมันก็ต้องนำหาหลานก่อนว่านางอยู่ไสค่ะพี่น้องมันก็เฮ็ดให้ครอบครัวทุกข์ใจคือว่าสิ่งใดที่คิดว่าดีเฮาก็บอกก็สอนไปเบิดแล้ว ทุกอย่างบ่มีหม่องสิบอกสิสอนแล้วเพราะเฮาเฮ็ดทุกวิถีทาง นะคะมีทางเดียวก็คือบ้านใหญ่ที่นาง เคยไปเรียนรู้คันบ่ ดีขึ้นนางก็มีโอกาสที่สิเข้าไปได้อีกนะคะพี่น้องคะ จั่งใดคุณแม่ก็ ขอขอบคุณนะคะขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมนะคะขอบคุณที่ส่งกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้คุณแม่ก็สิส่งน้องฟ้าเดียไปโรงเรียนแล้วก็รอรับน้องนะคะเพราะว่าเลิกเรียนมาก็ต้องรอรับเพราะว่าไม่มีใครอยู่บ้านนะคะ ผู้หนึ่งไปทำงานผู้หนึ่งก็ต้องอยู่รอรับนักเรียนนะคะพี่น้องเฮาก็บ่ปล่อยให้หลานอยู่ผู้เดียวนะคะ มีหยังคุณแม่ก็เฮ็ดกอกๆแกกๆอยู่บ้าน ส่งหลานรับหลานเพราะว่าเฮาบ่สามารถที่สิถิ่มนางไว้ได้เพราะว่าเพื่อบางทีแม่นางกลับมาเกิดมาเฮาบ่รู้ว่านางสิเข้ามาในสไตล์ใดเนาะพี่น้องเฮาก็รอรับมือค่ะเดี๋ยวคุณแม่อัปเดตอาการสู่ฟังอีกเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ